ระวังตกนะ ระวังตกนะ อุ๊ย น้องเพชร น้องเพชรลงได้เหรอ ปาด
ตีแม่งแท้
ตึกบนึง ปาด
โอ้ยแม่เจ็บ
ใครทำแม่
ใครท
ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ต้องชี้คนอื่น
ใครโกหก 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 น้องพลอยเหรอ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
เราไม่ไปลงไป
ไป ไปกินข้าวกินข้าวกับแม่ไหม
ไป
เอออีกา
ำนี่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 
สารภาพประเด็นนี้ยาเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเขาว่าผิดแล้วอ่ะ
อาชีพไปแล้ว อาชีพไปแล้วอาชีพไปแล้ว อาชีพไปแล้ว
เห็นป่ะล่ะบอกว่าล่ะ
เขาเห็นอย่าง
โอ้ใครอีก มันเกี่ยวขนาดนี้เลยเหรอ
ไป
ระวังตกนะ ระวังตกนะ อุ๊ย น้องเพชร น้องเพชรลงได้เหรอ ปาด
โอ้ยอย่าง
โก
ตึกบนึง ปาด
โอ้ยแม่เจ็บ
ใครทำแม่
ใครท
ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ต้องชี้คนอื่น
ว่าอะไรนี่
ใครตีแม่แม่เร็ว แม่ร้องไห้เลยแม่เจ็บเลย
มันกินข้าวอยู่
เออแม่กินข้าวอยู่
กินหัว
เอออย่าตีหัวเนี่ย อะไรเนี่ย กุ้งกุ้งออกจากปากแม่เลยมาดูสิกุ้งด้วยอ่ะ
ไม่มา
มาดูมาดูน้องเพชรทำแม่ ไปบอกน้องเพชรมาขอโทษแม่เร็ว ไปบอกน้องเพชรมาขอโทษแม่เลยลูก
ถ้าไม่กัดกันให้
พลอยจะไปจัดการให้
อืมเดี๋ยวแม่จะแม่ทำไมเนี่ย
เออทำแม่ทำไม